เราก็มาดูว่าวันนี้ ฮิดายะห์เนี่ยที่มันหายไปเพราะเราไม่ได้รับฮิดายะห์ใช่ไหม อ่ะเราจะทำยังไงให้รับฮิดายะห์เพื่อไปสู่อีหม่าน ท่านพี่น้องครับประการแรกถ้าเราจะต้องการฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ท่านพี่น้องเราต้องขอดุอา วันนี้เราขอดุอาป่ะล่ะ บางคนก็บอกขอไงขอตรงไหน อิฮดินัสซิรอตันมุสตะกีมไงขอแล้วให้นึกว่าเรากำลังขอฮิดายะห์นะเสร็จแล้วเวลาละหมาดเสร็จแล้วเรายกมือขอดุอาเคยขอฮิดายะห์กันไหม ขอไปไหนแต่ไหนเลยขอให้รวยขอไปไหนแต่ไหนเลยใช่ไหมล่ะธุรกิจแต่ไม่เคยขอฮิดายะห์เลยนะทั้งในสุญูดทั้งหลังละหมาดในซุโบฮ์ยังดีดียังมีอยู่นะใครที่อ่านนะนะอัลลอฮุมะฮดินีฟีมันฮาดัยนะอันนั้นนะดุอาฮิดายะห์แต่ใครไม่ขอก็ไปอ่านต้นอื่นเอาก็แล้วแต่ดังนั้นที่เขาวางไว้มันคือดุอา เราก็บอกดุอากุนูตนะคือดุอา แล้วก็อ่านดุอาในละหมาดผิดไหมล่ะเราไม่คุยกันเรื่องขีลาฟนะขัดแย้งเราไม่คุยแต่ถามว่าละหมาดคืออะไรภาษาอาหรับละหมาดคืออัดดุอาดุอาก็คือขอตอนไหนก็ได้ก็ขอไปดิแล้ววันนี้ถามว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลที่อะไรครับเรียนรู้ศึกษาใฝ่หาความรู้ไหมแบบเนี้ยเราก็ไปเติมเต็ม วันนี้เราละหมาดสุนัตไหมวันนี้เรานำแบบอย่างสุนนะของรอซูลุลลอฮ์มาปฏิบัติไหมวันนี้เราอยู่กับคนซอและห์ไหมเนี่ยแหละคืออัสบาบที่จะเกิดอะไรฮิดายะห์